สวัสดีค่ะ มีสร้อยข้อมือน้ำหนักทองหนึ่งสลึงลายสวยๆมาใหม่มาแนะนำนะคะ มีลายไหนเป็นลายแฟชั่นโดนใจไซส์เล็กไซส์ใหญ่ เดี๋ยวไปดูรีวิวกันเลยจ้า ลายเบนซ์กลมแต่งหัวใจนะคะ แล้วก็เลเซอร์ infinity ด้านในสวยๆ อันนี้มีตั้งแต่ความยาว สิบห้าจุดห้า ถึง สิบหก เลยค่ะ โซ่ฝรั่งนะคะ มีแบบโปร่งกับแบบตันให้เลือก มีตั้งแต่ สิบห้าจุดห้า นะคะ จนถึง สิบหกจุดห้า เลย มาแบบน่ารักเลยนะคะ ลายซีดีแล้วก็ลายดาวเสาร์ตัวนี้เนี่ยตัวเส้นเป็นลายโซ่ซีดีนะคะ มีความยาวตั้งแต่ สิบห้าจุดห้า ถึง สิบหก ค่ะ สองแบบ สองลายไซส์ความยาว สิบหก เซนนะคะ ก็จะมีแบบหัวใจโซ่ซีดีแล้วก็เป็นลายดอกไม้แบบโซ่ฝรั่งค่ะ งานดอกไม้เน้นน่ารักน่ารักนะคะ ใส่ได้ประจำแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ลายมาใหม่นะคะ ไซส์ความยาว สิบหก เซนเป็นลายสามดอกสวยๆเลยค่ะ ลายกุญแจหัวใจนะคะ น่ารักมากๆ เป็นงานโซ่ตัวนี้ใส่ได้หลายความยาวเลย มีห่วงทดยาวให้ในตัวด้วยนะคะ ใส่ได้ตั้งแต่ สิบห้า นะคะ จนถึง สิบหกจุดห้า เลยค่ะ ใครไซส์ข้อมือ สิบห้า เซนนะคะ ชอบเป็นลายแฟชั่นชุดนี้เลยแนะนำค่ะ มีทั้งงานชุบทองคำขาวงานทองล้วนลายแฟชั่นน่ารักน่ารักให้เลือกค่ะ มีทั้งงานหัวใจแล้วก็งานซีดีเลย ตัวนี้เนี่ยก็จะมีความยาวที่ สิบห้า เซนเลยค่ะ ลายเบนซ์แต่งโบกลางนะคะ ตัวนี้น่ารักแต่ว่าไซส์ใหญ่นิดนึงไซส์ สิบหกจุดห้า ถึง สิบเจ็ด ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายโบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลายวงแหวนคู่สวยๆนะคะ แต่ว่าไซส์เล็กนิดนึงมาเป็นไซส์ สิบสี่จุดห้า ถึง สิบห้า นะคะสร้อยข้อมือหนึ่งสลึงลายมาใหม่ลายสวยๆลายน่ารักนะคะ พี่ๆชอบแบบไหนชอบลายไหนมาเลือกกันก่อนได้เลยค่ะ